สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาสอนแก้ไขใบหน้าที่เรา generate ภาพจากเอ่อ Bing Microsoft นะคะ ซึ่งเวลาที่เรา gen เนี่ย บางรูปมันอาจจะแบบออกมาหน้าแบบเละแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้วยองค์ประกอบของมันเนี่ย มันสวยนะคะ ยกเว้นแค่ใบหน้า เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขใบหน้าด้วย เอ ไอ กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเนี่ยให้เราเนี่ยนะคะไปที่เว็บ เอ ไอ Face Swap ออนไลน์ฟรีนะคะ พิมพ์ใน Google ได้เลยนะคะ เป็นข้อความตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะ Copy นะคะ แล้วก็ ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ นะคะ เอ ไอ Face Swap ออนไลน์ฟรี มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยเลือกภาพนะคะ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนใบหน้านะ เป็นภาพนี้นะคะ รอมันอัปโหลด เสร็จแล้วก็เลือกภาพใบหน้าที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ เป็นหน้านี้ อ่าแล้วก็กดนะคะ swap face now เลยค่ะ รอมันประมวลผลสักครู่นะคะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจะได้ภาพที่ถูกเปลี่ยนเป็นใบหน้านี้แล้ว ก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ อ่า เปิดโฟลเดอร์นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ภาพใบหน้าของนางแบบก็จะ เข้ามาแล้วนะคะ อ่า ก็จะเข้ามาในภาพนี้แล้ว เป็นไงคะ สวยงามหน้าไม่เละเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะ ลองไปใช้กันดูนะจ๊ะ